สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับ และวันนี้เราก็ยังอยู่ใน FIFA 23 โหมด Ultimate Team นะครับ โดยในวันนี้ผมจะมารีวิวนักเตะตัว Flashback นะครับ ที่มีให้ทำใน SBC ในตอนนี้ก็คือคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ เป็นคริสเตียโน โรนัลโดปี Flashback นะครับ โดยพลังใน ปี Flashback นี้นะ มันจะอ้างอิงมาจาก ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นตัวคริสเตียโน โรนัลโดปีประมาณปี 2008 นะครับ เพราะปี 2008 เป็นปีแรกที่โรนัลโดได้บัลลงดอร์นะครับ เป็นปีแรกเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนประวัติของคริสเตียโน โรนัลโดนะเราไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าทุกคนรู้จักคริสเตียโน โรนัลโดดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในปี Flashback นี้ที่เขาทำขึ้นมานะ stat ของคริสเตียโน โรนัลโดนะจะลดลงจาก 90 เหลือ 87 นะครับ stat รวม แต่ว่าจะเพิ่มความเร็วเข้ามานะครับ ความเร็วนี้จาก 91 เลยนะ แล้วก็เพิ่มค่าพลังการเลี้ยงบอลนะ dribbling เป็น 89 นะครับ แต่ว่าจะไปลดอีก 4 อย่างนะ ก็คือ shooting เหลือ 84 defense เหลือ 31 passing เหลือ 75 แล้วก็ physical เหลือ 73 นะครับ นี่ก็คือ stat โดยรวมของคริสเตียโน โรนัลโดนะ แล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดปีนี้จะไม่มีสโมสรสังกัดนะครับ จะสังกัดเป็นทีมชาติโปรตุเกสนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูไส้ในต่างๆของคริสเตียโน โรนัลโดตัวนี้บ้างนะครับผม โดยที่คริสเตียโน โรนัลโดตัว Flashback นี้นะ จะมีความสูง 6 ฟุต 2 นิ้วนะครับ Player Work Rate จะเป็น High Low นะครับผม Attacking เป็น High แล้วก็ Defensive เป็น Low นะครับ ถนัดเท้าขวา Skill Move 5 ดาว แล้วก็มี Weak Foot 4 ดาวนะครับ ก็ถือว่ายังเหมือนกับตัวทองนะครับ ทุกๆอย่างที่เป็น AI นะยังเป็น AI ของตัวทองนะครับผม ต่อมาจะเป็นพวก chemistry ต่างๆ บ้างนะครับ chemistry ต่างๆของโรนัลโดตัว Flashback นี้นะจะต่างกับตัวทองนะครับ โดยที่ตัว Flashback นี่จะเล่นในตำแหน่งหลักคือตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ แต่ว่า alternative position หรือตำแหน่งที่จะเปลี่ยนไปได้นะ มันจะเล่นได้ทั้งกองกลางฝั่งขวา แล้วก็ปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ แต่ก็เหมือนที่บอกมาครับจะเป็นโปรตุเกสนะครับ จะไม่ใช่สโมสรนะครับผม ส่วนลีกก็จะเป็น FIFA World Cup นะ จะลิงก์กับตัวที่เป็นตัว FIFA World Cup ได้เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นที่เป็นลีกอื่นจะลิงก์ไม่ได้ แล้วก็สโมสรก็ลิงก์ไม่ได้นะครับผมสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดตัวนี้นะ ต่อมาเรามาดูค่าพลังต่างๆกันบ้างนะครับ โดยที่ค่าแรกเลยคือค่า pace นะครับ อยู่ที่ 91 นะครับ speed ต้น 93 แล้วก็ sprint speed 89 นะ ก็ถือว่าสูงนะครับในตัวปี Flashback เนี่ยนะ เกือบจะเต็มนะครับ เราไปใส่ chemistry มามันก็จะได้อีกนะ โดยที่เราใส่ Hunter มันจะบวกอีก 8 เลยนะ ทั้ง Acceleration แล้วก็ Sprint Speed นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้อง chemistry เต็มเหมือนเดิมนะ เราก็ต้องไปลิงก์กับนักเตะที่เป็นโปรตุเกสเป็นหลัก แล้วก็เป็นตัว FIFA World Cup นะครับ ต่อมาเป็นค่า shooting นะ ค่า shooting นี้จะโดนปรับให้มันลดลงนะ shooting จะเหลือแค่ 84 นะครับ โดยที่มีค่า attacking 87 finishing 85 shoot power 85 long shot 82 volley 80 แล้วก็ penalty หรือจุดโทษนะ 82 นะครับ ผมมองว่าเราไปใส่ Hunter เอาก็ได้ตัวนี้ พอใส่ Hunter มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาอีกจาก 84 มันก็จะไป 90 กว่าๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ Hunter ได้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าตัวนี้จะยิงไม่คมนะ เราไปใส่ Hunter เอานะครับ เรามาต่อที่ค่า passing นะครับ ค่า passing นี้ผมรู้สึกว่ามันจะน้อยไปหน่อยนะ มันได้แค่ 75 นะครับ แต่คือถ้าอ้างอิงจากโรนัลโดปี 2008 นะช่วงนั้นนะ 2006 2007 2008 นะ ค่า passing ก็จะน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับโรนัลโด โดยที่มีค่า vision อยู่ 73 crossing 77 ฟรีคิกแค่ 76 เองนะ short pass 77 long pass 72 แล้วก็ curve 78 นะครับ ก็ถือว่าน้อยไปหน่อยนะสำหรับค่า passing นะ แต่ผมก็แนะนำว่าให้เอาไปเล่นเป็นกองหน้าเอานะ กองหน้าก็จะไม่ได้ใช้พวกนี้เยอะเท่าไหร่นะ เรื่องการ passing นะครับผม แต่ถ้าเอาไปเล่นปีกนี้ก็อาจจะต้องใช้เคมีช่วยนะ อาจจะต้องไม่ใส่เคมี hunter แล้วจะต้องไปใส่เคมีอย่างอื่นที่เพิ่มค่าพลัง passing เอานะครับ มาต่อกันที่ค่าพลังการเลี้ยงบอลนะครับ ค่าพลังการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 89 นะ โดยที่มีค่าความคล่องตัว agility อยู่ที่ 87 balance อยู่ที่ 83 reaction ถึง 96 เลยนะครับ ball control 91 dribbling 88 แล้วก็ composure ถึง 98 เลยนะครับ คือมีความนิ่งมากเลยนะ composure นะคือความแน่นอนนะครับ ผมมองว่าค่าพลังการเลี้ยงบอลของโรนัลโดนี่ดีอยู่แล้วนะ ในตัว flashback นะ มันดีอยู่แล้วได้ถึง 89 เลย เราอาจจะไปใส่ engine ใส่อะไรที่เพิ่มค่าพลังการเลี้ยงบอลนะ ก็ได้นะ แต่ผมว่ามันก็สูงแล้วไม่ต้องไปใส่เคมีเพิ่มก็ได้ ใช้เคมีไปใส่เพิ่มพวก shooting เอาดีกว่านะครับ ผมมองว่าเยอะเลย เราไปดูเลี้ยงบอลก็ถือจะน้อยไปหน่อย 88 แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับกองหน้านะ reaction 96 นี่เวลาแย่งบอลหรือเวลารับบอลหลบคู่ต่อสู้แล้วหรือโหม่งบอลอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าคู่ต่อสู้นะ แล้วก็ composure 98 นี่คือการจ่ายบอลการยิงอะไรเนี่ย มันจะแน่นอนกว่าตัวที่ composure น้อยนะครับผม ต่อมาเรามาดูค่า defense บ้าง defense เราดูหลักๆแค่ heading นะ heading accuracy นะ 82 นะครับสำหรับคริสเตียโน่ โรนัลโดตัว flashback นะ ผมก็มองว่าน้อย 82 คือน้อยเลย จะเอาไปเล่นลูกโด่งเวลาเตะมุมเนี่ยก็จะยากนะ ก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะ ในการ heading นะ เวลาเตะมุมนะครับผม แต่ก็ถามว่าน้อยมากไหมก็ไม่น้อยมาก พอดีพอดีแล้วกันอ่ะ 82 นะครับ ส่วนต่อมาเป็นค่า physical นะครับ physical ก็คือกายภาพมันจะโดนลดอยู่แล้วโรนัลโดปีนี้มันจะโดนลดนะ เพราะว่าโรนัลโดในช่วงนั้นคือกำลังทำร่างกายให้แข็งแกร่งนะครับ มันก็จะ physical ไม่ได้เยอะเหมือนช่วง peak ๆหรือช่วงปัจจุบันนะครับ ก็ physical นี้จะอยู่ที่ 73 jumping 84 stamina 85 strength 72 แล้วก็ aggression 58 นะ ก็ถือว่าน้อยนะ พยายามอย่าไปปะทะมาก นะครับ แต่ว่าผมไปลองเล่นดูแล้วคือมันเสียบอลยากเลย ไม่ต้องไปกลัวเลยว่า physical น้อยจะไปเสียบอลนะ เสียบอลยากมากโรนัลโดเพราะว่ามีค่าพวกค่า dribbling มันเยอะอะครับ แล้วก็ AI มันโกงนิดนึงนะ แอบโกงนิดนึงอะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดปีนี้นะครับ โอเค หลังจากเรามาดู stat รวมแล้วเราต่อไปนะ เราจะไปดูพลังแฝงนะครับ พลังแฝงโรนัลโดปีนี้จะมี 4 อย่างนะ เป็น power free kick นะ คือยิงฟรีคิกด้วยความแรงนะ ผมคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าฟรีคิกตัวนี้มันน้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่มีประโยชน์นะ ให้มาก็ไม่มีประโยชน์นะ ต่อไปค่า flair นะ ค่า flair ก็คือความเฉลียวฉลาดนะครับ ก็เวลาใช้ท่าใช้อะไรนะ มันก็จะ ใช้ flair จะมีประโยชน์นะ มันจะมีท่าอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็มีประโยชน์ท่านี้ long shot taker ก็มีประโยชน์นะไว้ยิงไกลนะครับ ส่วน outside foot shot เนี่ยตัวมีประโยชน์เลยสำหรับ outside foot shot นะ เป็นตัวที่เอาไว้ยิงปั่นไซก้อยนะ จะได้ใช้บ่อยนะสำหรับโรนัลโดตัวนี้นะครับผม เพราะเป็นกองหน้าแล้วก็ยิงไซก้อยนะ ยิงด้วยเท้าด้านนอกก็แหละนะ ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือ stat โดยรวมของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของโรนัลโดกันบ้างนะครับ ที่ผมได้ใช้มานะ ข้อดีกันก่อนเลย ข้อดีคือเร็วครับ เร็วขึ้นมากเลย ถ้าใครเคยใช้ตัวทองนะ มันจะทั้งช้าแล้วก็พลิกตัวช้านะครับ ช้าไปเกือบหมดเลย แต่ว่าตัวนี้คือคล่องแล้วก็เร็วเลี้ยงบอลดีนะครับ ข้อดีของเขา แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะ AI ของเขามันโกงเหมือนเดิม เหมือนตัว Messi Flashback ที่ผมเคยทำรีวิวไว้นะ ก็โกงเหมือนกัน AI ของตัวนั้นนะ ตัวนี้ก็คือโรนัลโดตัวนี้คือ AI ถ้าเทียบกับพลัง 87 แล้วนะ คือมันไม่ใช่ละ มันน่าจะไป 90 กว่าแล้ว คือคล่องมากแล้วก็เสียบอลยากมากเลยนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะ ก็เรามาต่อด้วยข้อดีข้อต่อไปของเขาก็คือ การเลี้ยงบอลแหละเลี้ยงบอลติดเท้ามาก แล้วก็แย่งบอลยากมากนะ ฝั่งตรงข้ามเขาจะแย่งบอลโรนัลโดของเรายากมากเลยนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่ 3 นะคือ แปลกมากคือยิงคม คือค่าพลังการยิงของเขาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่มันก็อยู่ใน 80 ขึ้นไปแล้วนะ โดยที่ในคลิปเนี้ยผมใส่ Engine นะครับ พอเป็น Engine แล้วมันไม่ได้เพิ่มค่า shooting อยู่แล้ว แต่เวลายิงนะ มันก็คมนะ มันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่ามันประตูรับไม่ได้อะครับ ก็ประมาณนี้นะ มันคือประมาณนี้แหละข้อดีของคริสเตียโนโรนัลโดตัวนี้ ส่วนข้อเสียกันบ้างนะ ข้อเสียของโรนัลโดเนี่ยจะเป็นเรื่องความบางครับ เหมือนมันจะล้มอยู่ตลอดเวลาเวลาโดนปะทะ แต่ว่ามันก็ไม่ล้มนะ เพราะว่าค่าเลี้ยงบอลของเขามันสูงนะ ก็ข้อเสียของเขาเนี่ยแหละก็คือความบางของพลังของเขาอะความบางของพลังของเขาเนี่ยเพราะ physical ของเขามันน้อยนะครับ ข้อเสียต่อมาที่เป็นข้อเสียใหญ่นะที่ผมมองว่าคนส่วนมากนะจะมองว่าเป็นข้อเสียใหญ่เลยคือ มันลิงก์ยากนะครับ เหตุผลที่ลิงก์ยากเพราะว่ามันเป็นคลับโปรตุเกสนะ มันไม่ใช่คลับที่เป็นมีอยู่ทั่วไปนะ นักเตะที่อยู่ในคลับโปรตุเกสตอนนี้ก็น่าจะไม่มีนะ แล้วก็นักเตะที่เป็น World Cup ที่จะสามารถเอามาลิงก์ได้นะ เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะตัดออกจากเกมไปแล้วนะ หลังจากหมดอีเวนต์ World Cup นะเขาก็จะตัดออกจากเกมแล้วมันก็จะหาตัวที่ลิงก์โรนัลโดยากมากนะครับผม แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่ผมมองว่าคือ มันราคาทำมันสูงนะ ราคาทำ SBC ตอนนี้อยู่ประมาณ 400,000 เลยนะครับ คือถ้าใครไม่มีตัวทองเหลือนะ ตัวทอง stat สูงๆเหลือเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ทำนะ ไปซื้อเอาดีกว่า ใช้เงินไปซื้อเอาตัวอื่นดีกว่านะ มาใช้ดีกว่า แต่ถ้าใครอยากจะสะสมนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไม่มีให้ทำแล้วมันจะเป็นตัว rare แล้วนะ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ข้อดีข้อเสียของโรนัลโด โดยส่วนตัวผมนะ ผมให้ เท่าเท่า messi แล้วกัน 8.5 เต็ม 10 นะ ถือว่าใช้ได้ดีเลย ช่วงนี้น่าจะใช้ได้ไปอีกหลายเดือนนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดตัวนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับการรีวิวคริสเตียโนโรนัลโดตัว Flashback นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะ ก็คลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆขึ้นมาก็จะพยายามทำรีวิวให้นะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะ ลาไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับผม
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.